เพึ่งตายมาได้ห้าหกปี โดนยิงคาที่เป็นผีตาบอด คิดถึงลูกเมียทุกวันทุกวันโดนวิสามันโดนยิงข้างบึงร้องไห้ รำพึงรำพันฟังใต้ต้นโพ
มีเงินบ่มีเงินมันก็เมือได้ คนเฮา มึงจะอยู่หยังอยู่ประเทศไทยกูถามสูแหน่มีหยังเฮ็ด
เกิดมาทรมานเฉพาะใหญ่มาจากใจกับบุ ใจบุฮู้ ใจผู้เดียว ใจทรมานพ่อแม่ใหญ่มามันทรมานแม่อีก นี่พ่อเพิ่นมายั่งพ่อเพิ่นยั่งอยู่ก็ ก็ที่สำได้ที่ทรมานพ่อ ใจขาดหย่อนขึ้นหอดลูก ซ้อมใจเงียบเงียบเงียบอยู่เยินเยินชีวิตเมียนว่าลูกสิมาหาจักสำใด
แล้วก็บ่ได้มาหา
พอลูกโทรมาว่าอีพ่อเอ้ยเฮาบ่ได้เมื่อเลยเด้อ เฮาบ่มีเงินเมื่อได้ยินคำนี้ถิ่มโทรศัพท์ปึ้งโลด วันนี้เราก็ใจขาดเลยเลย ตอนนั้นตั้งใจไว้อยากเห็นหน้าลูกว่าลูกสิมาหาตอนเราโซ่ซ้อมใจนะ ลูกหับปากว่าสิเมื่อสิมาหา เวลาเพิ่นโทรมาสาวหน่อยหับสาย อีพ่อเป็นไงอีพ่อก็อยู่นี่แล้วกูบ่ได้เมื่อเด้อบอกสาวหน่อย ก็เลยให้เว้านำพ่อว่าพ่อเอ้ยเฮาบ่ได้เมื่อเด้อบ่มีเงินเมื่อ พ่อก็เลยแกงโทรศัพท์ถิ่มแล้วก็แล้วก็ม้อยไปเลยพี่น้องเอ้ยใจตนเราตายอย่างจะหอดลูก
มีเงินบ่มีเงินมันก็เมือได้ คนเฮา
ไปแล้ว
ตายอย่างจะหอดลูก
มีเงินบ่มีเงินมันก็เมือได้ คนเฮา